สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับช่อง Obono Redtail นะครับ โอเคครับ กลับมาเข้าเรื่องกันต่อนะคะ เมื่อกี้หายไปนิดนึง พอดีไปเข้าห้องน้ำมานะครับ ต่อไปก็จะมาดูกัน <coughs> อาจจะมีไอนิดนึงเนาะ อันนี้ก็เป็นตัวละครของผมเองครับ ที่เพิ่งทำมาเมื่อกี้นี่เอง ก็ที่เราเคยรู้ๆมากันก็จะมีโหมด A E I O U นะครับ ของ Squid Game ครับ <coughs> อาจจะมีไอนิดนึงนะครับ เราเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับแบบนี้ เราเคยเล่นมาก่อนแล้วล่ะ พวกแบบนี้ อุ้ย ไวจัง โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นแมปแบบว่า แมปของ A E I O U หรือแม่ก็โคโควาเกอจีบีเดสเมดานะครับ <coughs> อันนี้เพิ่งโหลดมาตะกี้นี่เออ นี่เองเลย นี่โหมดไหนดี นี่อันนี้ละกัน กดป้าย รอนะครับ รอ นี่ก็ตัวละครปกติเลยครับ โอเคครับ นี่เราไม่รู้ว่าโหมดอะไรนะ แต่ที่รู้ๆคือเคยเล่น ไม่เคยเล่นสิ ไม่เคยเล่นเลยโหมดนี้ มีแต่คนแบบว่าสูงๆอ่ะ โดดไม่สูงด้วย ปึ้ง อ้าว โอเค อือหือ ด่านสวยมากเลย ราชา อุ้ย ใครชื่ออะไรอะ ราชาปากดี ไอตรงเนี้ย ไปตรงไหนดีอะ ตรงนี้ละกัน อันนี้เพิ่งมือใหม่นะครับ แต่เคยเล่นมาก่อนก็น่าจะเซียนนิดนึงเนาะ ไม่ว่ากันนะครับ โอเคครับ กลับมาเข้าเรื่องกันต่อ มันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ อุ้ยมีคนยิงกันแล้วอ่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ตอนนี้คือเป็น FC ของพี่เนม MNJ TV นะครับ พยายามเล่นให้มันได้ นี่คือมือเก่าจริงๆนะเนี่ย ไป แป๊บนึงนะ เราขอปรับเมาส์แป๊บนึง โอเค เราปรับไอ้ตรงกระโดดมาเมื่อกี้เห็นไหม ให้มันถนัดมือนิดนึง เดี๋ยวขอใส่กราฟิกแป๊บนึง โอเคครับ ตอนนี้เราก็ปรับเป็นสว่างเป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วปรับเป็นสว่างพอ ถ้าแบบว่าโซเซียนอะไรไม่รู้นะ ก็กลัวแหลกมาก ถ้าใครถามว่าอันนี้โทรศัพท์อันนี้รุ่นอะไรนะครับ รุ่น vivo Y 35มั้งนะ หรือไม่ก็เรียกสั้นๆว่า Y5 Y35 ครับ ไม่ได้เล่นโปรนะ ให้ดูเลย <coughs> ถ้าโปรมันจะมีไอ้นี่แอปบอกดีๆ กลัวตุยเย่ทุกคน ลงตรงนี้ก่อน คือ มินนี่สายอะไรไม่รู้ เราเห็นพี่เนมชอบทำอย่างเงี้ย ก็เลยลองทำตามดู เฮ้ย อะไรอ่ะ มันคืออะไร เพิ่มความทนของเกราะดีกว่า <coughs> กินเห็ด กินเห็ดกัน มันเข้าบ้านก่อนเข้าบ้าน กลัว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  เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันดีกว่าทุกคน <coughs> ใครอยากเล่นด้วยกันเดี๋ยวทิ้งไว้ให้นะ ไม่เจอคนเลยอยากบวก เกมนี้คือแม่บอกว่าเกมนี้เล่นได้ ไม่ใช่แบบว่าขอแม่นะ คือแม่ให้เล่นอยู่แล้ว ถ้ามีโทรศัพท์เป็นของตัวเอง อุ้ยโทรศัพท์ดีมากแป๊บนึงนะ ทุกคนเมื่อกี้ตุยเย่ไปแล้วอะแต่ไม่ได้ถ่ายให้
ดึก4 ทุ่มมึงเลิกคุย
นี่ได้แล้ว
นอน ถ้าไม่นอนนะแม่เขาจะยึด ถึงซื้อให้ก็จริง ไม่ใช่เล่นไม่รู้เรื่องเล่นในโทรศัพท์
บ๊ายบาย